ฮัลโหลยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงอีเวนต์คริสต์มาสของ map Dragon Adventures กันนะครับ ที่น้องๆเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะทุกคน ก่อนหน้านี้เราได้มีการ spoil ไปแล้วเนาะในคลิปที่เป็นรีวิวเจ้าตัวน้องซีซั่น27 วันนี้พี่เดฟกับเจ้าน้องชูก้านะครับผมเราจะมารีวิวอีเวนต์คริสต์มาสของ map Dragon Adventures กันนะครับผมเอาละเรามาคุยกับ NPC ของเจ้าตัวอีเวนต์คริสต์มาสกันก่อน Hi หวัดดี คุณคือใครกันเหรอโอ้ก็คือมันไม่ใช่แค่เป็นเช็คอินนะครับผมทุกคนมันให้เราทำ quest ซึ่ง quest หน้าตาเป็นยังไงเอ่ยไหนคุณดีพี่นี่ไง quest นะครับผมจะมีสัญลักษณ์น้องมังกรตรงนี้ ให้เราขายของและให้ได้เงิน 50 เหรียญจากการขายของเหรอไหนดูซิไปหาขายดูซิขายอะไรได้เลยไหม quest นี้ซึ่ง quest ในแต่ละวันเนี่ยน่าจะไม่เหมือนกันนะครับผมน้องๆเดี๋ยวเราลองขายดูซะหน่อยเวลาเราจะกดขายนะครับผมอย่าลืมกดเลือกตรงที่ปุ่มสีแดงก่อนด้วยนะพี่เดฟลองขายปลานี้ดิได้ปะนี่ไง quest ขึ้นแล้วครับผมน้องๆมาแล้วพอ quest ปั๊บมันก็จะมีลูกศรชี้บอกเลย ทำไกด์ดีนะอ่ะเรียบร้อยแล้วยังไงเอ่ยได้ quest season point ละพอเราทำ quest สำเร็จให้เรากลับมาคุยกับโอราฟอ้าวงานหยาบหมดแล้วเหรอ quest โอลาฟโอลาฟ quest หมดเหรอ อ้าว quest ไม่เท่านี้อ่ะตายแล้วคุณดูอ้าวแล้วยังไงอ่ะทีเนี้ย quest อ่ะให้นายโอลาฟ quest ฉันไปไหนหมดเอา quest มา โอเคครับผมทุกคนมันจะให้เรารับ quest ในทุกๆวันนะครับผมน้องๆพอเราทำ quest เสร็จใช่ไหมครับผมน้องๆมันจะได้เป็นเจ้าตัว point พี่เดฟจะเรียกว่าอะไรดีอะคนดู point ปักเป้า point ลูกดอกปักเป้าน้องๆมันจำเป็นต้องให้ครบ3ก่อนถึงจะได้รางวัลนี่เหรอโอเคน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับทุกคนเอางี้ดีกว่าในเมื่อเราไม่สามารถรับของรางวัลอะไรได้เราก็มาดูของรางวัลบนต้นไม้กันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรอยู่บนต้นไม้บ้างฮัลโหล ของรางวัลอยู่บนต้นไม้มีตัวเลขบอกจำนวนชัดเจนมากน้องๆมีถึงที่เท่าไหร่เอ่ย24ถึงแค่24หมายความว่าอย่างไงมีแค่24วัน24 item ต้องไหม งานหยาบเลยทุกคนรู้งี้น่าจะเข้ามา on เมื่อวานนี้ลืมคนดูส่วนอีเวนต์เดี๋ยวพี่เดฟจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะว่าไอ้ quest เนี่ยหลังจากนั้นมันจะได้อะไรนะครับเอาล่ะทุกคนครับในเมื่อเรายังไม่สามารถที่จะปลดล็อกไอ้เจ้า quest ต้นไม้คริสต์มาสนั้นได้วันนี้พี่เดฟก็เลยก็คงจะต้องมาพูดที่อัปเดตที่เข้ามาใหม่ในแบบ Dragon Adventure สัปดาห์นี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างหลักๆนะครับผมอันแรกน้องๆอันนี้น่าจะรู้ในเห็นในคลิปรีวิวที่ผ่านมาแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับผมทุกคนจะสามารถรับที่เป็น EXP นะครับผมเก็บ EXP ที่เกิดขึ้นตาม map ได้นะแล้วก็จะมีเป็นเหรียญ spawn ที่เกิดขึ้นตาม map ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่มีอยู่ตาม map เลยเห็นป่ะแล้วตรงโซนเป็นโซนฟาร์มมอนนะครับผมก็ถูกเปลี่ยนใหม่ด้วยทุกคนครับผมของเดิมจะเป็น พื้นที่ที่เป็นรูปหญ้ากากบาทถูกต้องไหมครับผมแต่หลังจากนี้มันถูกเปลี่ยนใหม่ละมันจะเป็นเนี่ยมีโครงกระดูกเต็มพื้นเลยนะครับผมนี่คือตำแหน่งจุด landmark ที่จะทำให้เรารู้ว่านี่ตรงนี้นะครับผมเอาไว้สำหรับฟาร์มมอนนะคนดูนอกจากมี spawn เหรียญต่างๆแล้ว spawn ดาวที่เป็นได้ EXP แล้วถูกต้องไหมครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน map Dragon Adventure ประจำสัปดาห์นี้นะครับผมทะแด มสงสัยกันไหมเอ่ยทุกคนจำได้กันไหมครับว่าปกติเวลาเราจะเก็บต้นไม้นะครับผมเก็บผลไม้จากต้นไม้ต้นไม้มันจะเป็นต้นแตกต่างกันตามโลกแต่ละโลกถูกต้องไหมพอถึงเวลาเราก็มากดเก็บแล้วมันจะมีมินิเกมขึ้นให้เรากดตามลูกศรถูกต้องไหมครับผมแต่ครั้งนี้นะครับผมมันเปลี่ยนใหม่นะครับคือมันให้เป็นต้นไม้ที่เราจะเป็นต้องพ่นไฟนะฮะคนดูนี่พ่นไฟก็ได้กัดก็ได้นะครับผมพอหลังจากนั้นเห็นไหมมันจะ drop ผลไม้ให้เราโอ้โห จากของเดิมก็ดูดีอยู่แล้วรอบนี้กลายเป็นเผาไม้ทำลายป่าไปซะแล้วคนดู อ่ะพ่นไปพ่นไปเนี่ยทุกครั้งที่เราพ่นไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะ drop เป็นพวกผลไม้ประจำของโลกนั้นๆให้เราของเดิมนี่มันจะขึ้นเป็นมินิเกมถูกต้องไหมอันนี้เปลี่ยนใหม่ละให้เราเผาเอานะครับผมเผาเอาจะกัดก็ได้จะเผาก็ได้นะครับผมนอกจากระบบเหรียญระบบ EXP ที่สุ่ม drop ตาม map ให้เราไปเก็บแล้วนะครับผมอีกหนึ่งสิ่งที่ถูกเปลี่ยนไปด้วยนะครับก็คือระบบตกปลาทุกคนถ้าหากใครจำได้คลิปที่พี่เดฟเคยสอนวิธีการ AFK ตกปลาไปนะครับผมอันนั้นเนี่ยจะเป็นวิธีการตกปลาแบบเก่านะจะไม่สามารถเอามาใช้กับการตกปลาแบบใหม่ได้อะเรามาดูกันดีกว่าว่าการตกปลาแบบใหม่มันเป็นยังไงกันครับของเดิมเวลาเราตกปลามันจะให้เรากดคลิกสแปมสแปมย้ำๆถูกต้องไหมฮะแต่ของใหม่นะครับเมื่อปลากินเบ็ดทุกคนครับเรามาดูกันนะครับผมสิ่งใหม่ที่มันเปลี่ยนแปลงคืออะไรนะทุกคนเห็นอะไรบนหน้าจอไหมนั่นแหละครับน้องๆนั่นคือตัวเกตตกปลานะครับผมถูกเปลี่ยนใหม่นะทุกคนรูปสมอเรือเลยทุกคนก็คือให้เรานะครับพยายามกดให้ลูกศรเนี่ยมันอยู่ในเกตที่มันวิ่งหมุนๆอย่างนี้นะฮะน้องๆนี่ถ้าหากอยู่ตรงสีขาวที่แบบสีขาวไม่ใช่แบบสีดำทึบๆนะถ้าอยู่ตรงสีขาวปั๊บหลอดเกตของตกปลาของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับผมแต่ถ้าหากเราโดนตรงส่วนที่เป็นสีดำบึ๊บมันจะเพิ่มน้อย แล้วเวลาทุกครั้งที่เรากดโดนหลอดแถบของมันเนี่ยมันจะขยับหนีเราเรื่อยๆทุกคนหมายความว่ามันจะไม่หยุดอยู่ที่เดิมตลอดเวลาแล้วมันจะสุ่มหมุนไปเรื่อยๆถ้าฉะนั้นจะ AFK เนี่ยก็เริ่มยากขึ้นแล้วคนดูถ้าสมมติเรากดไม่โดนตรงแถบเกตของมันนะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่เดฟจะลองกดพลาดนะครับผมให้โดนตรงที่เป็นลูกน้ำนะบึ๊บแอะเห็นไหมพอเรากดพลาดปั๊บหลอดสีเขียวข้างล่างของเราก็ลดด้วยนะบึ๊บมาเห็นป่ะคนดูเพราะฉะนั้นวิธี AFK แบบเดิมที่เราเคยทำคลิปสอนไปนะครับผมหรือน้องๆถามว่าพี่ช่วยสอนในมือถือหน่อยได้ไหมนะครับก็ไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับผมกับระบบการตกปลาแบบใหม่นะน้องๆอีกหนึ่งอัปเดตที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมก็คือ ระบบถ้ำลับ ถ้ำลับนะครับผมซึ่งภายในถ้ำเนี่ยน้องๆครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้มันจะมีที่เป็นกล่องสมบัติให้เราสามารถเข้าไปรับได้ในทุกๆวันในทุกๆวันเลยนะครับในทุกๆโลกด้วยทุกคนซึ่งแต่ละโลกเนี่ยจะมีจุดเกิดเนี่ยไม่เหมือนกันและเราสามารถที่จะเข้าไปรับได้ ทุกวันเลยนะ บอกก่อนนะครับนี่จุดแรกของพี่เดฟอยู่ตรงนี้เลยที่พี่เดฟมาฟาร์มนะฮะนี่ให้น้องๆทำการพ่นไฟนะครับพังผนังถ้ำนะครับผมแล้วผนังถ้ำจะเปิดออกพอเราเปิดออกเดินเข้ามาข้างในครับผมจะเจอกับกล่องสมบัติเฮ้ยเอ้ยแล้วทำไมรอบนี้มันไม่ใช่กล่องสีทองแฮะมันกลายเป็นกล่องสีนี้เหรออ๋อแสดงว่าแต่ละโลกแต่ละกล่องจะไม่เหมือนกันสินะครั้งที่แล้วเราเจอกล่องสีทองครับน้องๆแต่รอบนี้เป็นกล่องไม้ธรรมดาเลยคนดูเดี๋ยวสิได้อะไรมาเอ่ยโอ้ ได้น้ำยาเปลี่ยนเพศครับน้องๆแล้วก็ได้เหรียญมาอีก 2,000 โอ้ยโอเคนะเราลองไปสำรวจดูของโลกอื่นกันบ้างดีกว่าว่าโลกอื่นตำแหน่งของแต่ละโลกไอตำแหน่งของกล่องสมบัติหรือถ้ำลับเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับผมทุกคนอ่ะไปโลกต่อไปไปเจ้าชูก้าไป เอาล่ะเรามาถึงยังโลกการ์ดแลนด์แล้วครับผมคนดูทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลงใหม่ของในโลกนี้กันหรือเปล่าน้องๆใช่แล้วครับผมคนดูตอนนี้ในโลกการ์ดแลนด์นะครับผมได้มีการ remodel เรียกว่า remap ใหม่เลยแล้วกัน redesign map ใหม่ทั้งหมดเลยครับผมคนดูของเดิมเนี่ยครับผมจะไม่ใช่แบบนี้รอบนี้ถูก redesign ใหม่ทุกคนเห็นป่ะสวยขึ้นเยอะแล้วมีเกาะลอยฟ้าข้างบนด้วยน้องๆนี่มีเกาะลอยฟ้าข้างบนด้วยนะฮะแล้วอีกหนึ่งอัปเดตที่พี่เดฟลืมบอกพูดถึงไปนะครับทางผู้พัฒนามีการบอกว่าตอนนี้จุด location ของไข่นะครับผมในแต่ละโลกเนี่ยมีการเพิ่มจำนวนที่มากขึ้นนะครับผมน้องๆดูจากสังเกตดูในโลกนี้เห็นไหมพี่เดฟเห็นแล้ว3จุดข้างหน้านั้น1นี่2นะครับผมและตรงนู้นเลยเห็นป่ะไกลๆตรงนู้นเลยนะครับผม3นี่คือพี่เดฟยังไม่ทันได้เริ่มเก็บเลยนะเห็น3จุดแล้วและดูซ้ายมือนี้ครับ4จุดแล้วเนี่ยเดิมทีนะครับผมมันจะสุ่มเกิดนะครับ2จุดจาก7จุดถ้าพี่เดฟจำไม่ผิดนะ2จาก7จุดก็คือทุกครั้งที่เราเก็บไข่นะครับผมจากจุดใดจุดหนึ่งก่อนเนี่ยมันจะค่อยไปสุ่มเกิดในจุดใหม่แต่อันนี้รู้สึกว่าผู้พัฒนานะครับผมเขาจะเพิ่มระบบใหม่จริงๆนะครับผมก็คือมีการปรับให้จุด spawn ไข่เนี่ยมันเกิดเยอะขึ้นง่ายนะอันนี้ถือว่าข้อดีนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ข้อดีมากๆนะครับผมให้เราสามารถที่จะตามหาจุดเก็บไข่ได้ง่ายขึ้นทีนี้เรามาพูดถึงถ้ำลับนะครับผมของโลกการ์ดแลนด์ว่าอยู่ตรงส่วนไหนกันเอ่ยผมจะอยู่ตรงนี้เลยครับซึ่งอันนี้สามารถเข้าได้2ทางนะครับทุกคนครับน้องจะเข้าตรงทางนี้ก็ได้นะนี่มันจะมีเหมือนใบไม้ใบหญ้าอะไรสักอย่างหนึ่งบางทางเข้าอยู่หากน้อง warp มานะครับผมจากจุด warp นะฮะมันจะมีถนนมาจากทางหมู่บ้านถูกต้องไหมฮะเดินไปตามทางเลยถ้าหากใครที่แบบว่าวิ่งเก็บเหรียญเพลินๆใน map อยู่นะครับนี่ทางเข้าอีกทางหนึ่งจะเป็นตรงนี้ครับผมทุกคนจะมีกิ่งไม้นะครับผมขวางอยู่นี่พ่นไปแล้วเข้าไปเลยนี่เจอทางถ้ำลับแล้วซึ่งกล่องเนี่ยพี่เดฟมีความรู้สึกว่ามันจะสุ่มในทุกๆวันนะครับผมบางวันก็จะเป็นกล่องทองบางวันก็จะได้เป็นกล่องไม้อย่างนี้นะอ่ะพ่นไฟไปเลยเย้ไหนดูซิได้ไรโอ้รอบนี้ได้ยาเปลี่ยนผิวนะครับผมแล้วก็เหรียญแล้วก็มีอาหารด้วย ใช้ได้ใช้ได้อ่ะทุกคนเมื่อกี้พี่เดฟนะครับลืมข้าม detail สำคัญไปนะครับเพราะว่าตอนที่พี่เดฟรีวิวครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์ test นะครับผมพี่เดฟเข้าใจว่าไอ้เจ้าตรงถ้ำลับนะครับผมจะมีเพียงแค่จุดเดียวนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วมันมีจุดอื่นอีกนะทุกคนไม่ได้มีเพียงแค่จุดเดียวจากจุดเมื่อกี้ที่เราเข้าไปนะครับถ้าหากน้องๆทุกคนเห็นเนี่ยว่าอยู่ตรงข้างหน้าพี่เดฟนะครับผมก็มีทางเข้าทางลับอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับอ่ะลองเข้าไปดูครับผมข้างในนี้เป็นยังไง มันให้เราพังกำแพงเข้ามาเหมือนเดิมเลยครับผมและก็แน่นอนครับผมเจอกับพวกลูกสมุนทั้งหลายแหล่ไอ้พวกมอนเอาไป แล้วดูเข้าไปข้างในมีกล่องไม้ไม่มีเลยเหรอตรงนี้ไม่มีกล่องสมบัติแฮะเดี๋ยวเราลองไปดูโลกอื่นมั่งกันดีกว่าครับน้องๆเอาละมายังโลกภูเขาไฟกันแล้วครับผมทุกคนพี่เดฟก็อยากจะแนะนำให้น้องๆนะครับผมลองบินหาจุดที่เป็นจุดของพวกมอนก่อนนะครับผมพวกมอนที่มันเกิดก่อนนะฮะว่าเอ้ยมีกล่องสมบัติเกิดไหมนะครับผมนี่เพื่อพื้นที่ตามที่มันมีโครงกระดูกทั้งหลายแหล่ตรงนี้เลยนะฮะถ้าหากไม่มีเราก็ค่อยไปบินตามหาถ้ำลับดูนะครับผมน้องๆใช่ตรงนี้หรือเปล่านะไม่ใช่เหรอเข้ามาข้างในมีไหมอ้าวนี่ไงมีจริงด้วยโอ้ นี่ครับผมทุกคนบินเข้ามาเลยครับผมเราจะเจอกับทางรถรางเล็กๆตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีกล่องสมบัติแอบซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับรอบนี้พี่เดฟก็ยังเป็นเจอเป็นกล่องไม้ธรรมดาอยู่นะฮะโอ้ได้น้ำยาเปลี่ยนผิวมาโอ้อย่างละ1ขวดเลยโอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยนะต้องยอมรับเลยว่าเอ้ยสายฟรีเนี่ยทำให้รู้สึกแบบฟาร์มของได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะน้องๆอ่ะเราลองบินสำรวจรอบๆดูนะครับผมว่ามันมีโซนอื่นที่น่าจะเป็นทางเข้าทางลับทางอื่นอีกจุดอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวนะ น้องๆเหมือนมีอีกกล่องหนึ่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ยพี่เดฟเข้าใจว่ามันมีกล่องเดียวต่อโลกสรุปไม่ใช่เลยฮะเนี่ยฮัลโหลสรุปก็คือเมื่อกี้ข้อมูลพี่เดฟอาจจะบอกน้องๆผิดพลาดไปนิดนึงนะครับผมทุกคนมันไม่ได้หมายความว่าในหนึ่งโลกนะครับผมจะเจอหนึ่งกล่องเสมอไปนะครับน้องๆมันอาจจะมีกล่องอื่นที่เกิดตามจุดอื่นของโลกก็ได้นะทุกคนก็เรียกได้ว่าอัปเดตนี้ถูกอัปเดตมาให้เข้ากันกับคำว่า Adventure มันคือการผจญภัยของจริงไงถ้าหากทุกคนนะครับผมยิ่งผจญภัยก็ยิ่งจะได้พบกับกล่องสมบัติมากขึ้นนั่นเองโอเคอ่ะลองไปโลกต่อไปดูครับผมโลกหิมะนี่ต้องบอกก่อนนะว่าค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับผมหลังจากการที่มีการ revamp map ไปนะครับผมน้องๆโซนเนี่ยมันใหญ่เหลือเกินแล้วจะหาถ้ำลับเจอไหมเนี่ยทุกคนอ่ะจุดแรกที่พี่เดฟจะลองไปเช็คดูนะครับผมคือจุดที่เป็นทางเข้าทางนี้เลยที่ใดมีเหรียญพาเราไปที่นั่นมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆทุกคนพี่เดฟเลือกการนี้แล้วกันที่ใดมีเหรียญที่นั่นมันต้องมีอะไรบางอย่างและเหมือนจะเห็นอะไรตรงนี้ละนี่ยังไงใช่จริงด้วยให้เราพ่นไฟเช็คดูนะครับผม เข้ามาเจอไหมกองอยู่ข้างในนี้หรือเปล่าลองดูซิว่าทางลับนี้มันจะพาพี่เดฟไปไหนเอ่ยนั่นไงทุกคนพามาเจอกับกล่องสมบัติไงล่ะและก็เป็นกล่องสมบัติทองแดงนะครับผมจริงๆมันไม่ใช่ไม้นะทุกคนพี่เดฟต้องขออภัยนะฮะว่าจริงๆแล้วมันคือกล่องสมบัติแบบทองแดงนะทุกคนเอาละเราออกมาจากถ้ำแล้วครับผมทุกคนเราลองบินหาจุดอื่นซิว่ามันจะมีทางเข้าเป็นถ้ำลับในโซนอื่นอีกหรือเปล่านะ ทุกคนครับผมระหว่างที่เราบินหาถ้ำลับอื่นนะครับผมน้องๆตอนนี้พี่เดฟเหมือนเจอที่เป็นกล่องระดับ silver อยู่ตรงเนี้ยมันเกิดอยู่จุดเดียวกันกับพวกมอนเลยทุกคนเห็นปะมันเกิดอยู่จุดเดียวกันเลยคนดูฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากเราจะตามหานะครับผมมันจะมีกล่องอยู่3ระดับด้วยกันนะฮะที่เป็นระดับ bronze silver แล้วก็ระดับ gold นะครับผมคือ3กล่องนี้นะจะสุ่มกระจายเกิดตามในที่อยู่ในโลกนี้นะครับผมทุกคนคือตอนนี้ตั้งแต่เราหานะครับผมพี่เดฟยังไม่เจอที่เป็นกล่องระดับทองเลยนะเจอแต่แค่ระดับบอลนะครับผม silver เท่านั้นเอง2กล่องโอเคเราลองมาดูในยังโลกของโลกใต้ทะเลนะครับผมหรือ Ocean World กันดีกว่าโอ้โหโลกนี้ค่อนข้างที่จะมืดๆหน่อยนะ วิธีการนะครับของพี่เดฟก็คือใช้การตามเส้นทางของเหรียญไปเลยทุกคนที่ใดมีเหรียญนำพาที่นั่นต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะน้องๆไม่มี อยู่ตรงไหนได้บ้างเอ่ยอ่ะทุกคนพี่เดฟเหมือนจะเจอทางเข้าถ้ำลับแล้วทุกคนจะมีหลอดแถบ HP อยู่ตรงนี้ด้วยแต่ว่าขณะนี้ต้องเป็นถ้ำลับอย่างแน่นอนนี่เนี่ยและเราก็เจอจริงด้วยครับผมกล่องระดับบรอนซ์หรือก็คือกล่องระดับทองแดงนั่นเองโอเคอ่ะพ่นไปพ่นไปแต่เอาจริงนะจากหลังจากที่พี่เดฟลองบินบินหามานะครับผมทุกคนนี่คือเราก็ได้หลายกล่องกันแล้วนะถ้าน้องๆคนไหนที่ขยันเล่นเนี่ยเราแทบจะได้น้ำยาสีเยอะมากเลยนะในแต่ละวันเนี่ยคือหลักๆนี่มีไม่ต่ำกว่าแบบ10ขวดอย่างแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมบินมาเจออีกจุดหนึ่งเลยฮะทางเข้าถ้ำทุกคนแค่เราบินมาโฉบใกล้ๆเนี่ยมันก็จะมีขึ้นหลอด HP ให้เราแล้วน้องๆอ่ะกดพ่นไปปั๊บเจอกล่องระดับบอลจริงๆด้วยโอ้โหมันมีหลายกล่องนะเนี่ยทุกคนมันไม่ใช่เพียงแค่มีกล่องใดจุดใดจุดหนึ่งเท่านั้นนะดีนะเนี่ยพี่เดฟว่าคือใครที่ขยันเล่นนะครับผมตอนนี้แบบ Dragon Adventure เนี่ยมีอะไรให้ทำที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมรวมไปถึงไอ้พวกเจ้าต้นไม้เนี่ยก็ถูกเปลี่ยนใหม่ด้วยแล้วเดี๋ยวพี่เดฟจะมาบอกข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมการที่พวกต้นไม้เนี่ยมันสามารถฟาร์มหาพวก resource หรือผลไม้หายากต่างๆเนี่ยได้เยอะมากขึ้นมันมีประโยชน์อะไรรู้ป่ะอย่างแรกนะน้องๆก็คือไอ้โรงงาน alchemy ที่มันให้เราสกัดเป็นน้ำยาแล้วแลกเป็นพวกน้ำยามัดนะครับผมหรือน้ำยาสีต่างๆเนี่ยคือเรียกได้ว่าเราจะทำแต้มไอ้น้ำยาสีเขียวนั้นง่ายขึ้นนะนี่มันมีข้อดีอยู่นะทำเป็นเล่นไปถ้าหากทุกคนคิดว่าชอบนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าให้คิดอย่างไรนะครับผมกับการอัปเดตนี้นะเดี๋ยวเราไปโลกถัดไปกันครับผมโลก desert นะครับผมหรือโลกทะเลทรายกันโอเคพอมายังโลกนี้เดี๋ยวพี่เดียบขอลองเปลี่ยนตัวก่อนนะครับผมเนื่องด้วยว่าโลก desert เนี่ยพื้นที่มันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับพี่เดียบขอเลือกใช้ตัวที่บินเร็วสักหน่อยหนึ่งแล้วกันในการบินเลยครับผมทุกคนก็ขอเลือกใช้เป็นเจ้าตัวน้องซีซั่น1นะครับผมมาไปฮะมาดูจุดถ้ำลับนะครับผมอยู่ตรงไหนกันบ้างนะมันจะอยู่ข้างในนั้นได้หรือเปล่าโอ้โอมีทางเข้าตรงนี้ซะด้วยสิมีอะไรเนี่ยข้างในเนี่ยไม่มีอะไรหลอกดาวคุณหลอกดาวให้เข้ามาที่ใดมีเหรียญนะครับที่นั่นน่าจะมีอะไรบางอย่างโอ้ทุกคนครับพี่เดฟเพิ่งสังเกตเห็นไม่แน่ใจว่าอันนี้มีมาสักพักแล้วหรือยังมันมีเกาะข้างบนโลกทะเลทรายตั้งแต่เมื่อไหร่กันเลยเนี่ยฮะมีข้างบนนี้ด้วยเหรอทุกคนเพิ่งรู้ว่ามีข้างบนด้วยแล้วพอบินขึ้นมานะครับผมก็เจอกับกล่องสมบัติเลยครับผมน้องๆหูแล้วก็ได้น้ำยาเปลี่ยนนิสัยนะครับผมแล้วก็ที่ชุบชีวิตด้วยอุ้ยโอเคอยู่นะเนี่ยอ่ะบินไปยังโซนอื่นบ้างนะครับน้องๆเฮ้ยนี่ป่ะมีประตูปิดไว้อย่างนี้หมายความว่ายังไงเราจะเป็นต้องพ่นไฟพังเข้าไปนะครับผมทุกคนปังเรียบร้อยเข้ามาเจอกับอะไรเอ่ยและก็มี EXP ตรงนี้ครับผมน้องๆบวกต้อง66เลยและก็เหรียญอันใหญ่นะครับอ่ะไปดูตรงอื่นบ้างเอ่ยนี่แสดงว่าในโลกทะเลทรายนะครับผม จุดที่เป็นจุดโซนถ้ำลับทั้งหลายแหล่เนี่ยจะมีหน้าตาแบบนี้เลยน้องๆหาง่ายขึ้นหน่อยนะทุกคนเพราะโลกอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาเหมือนถ้ำซึ่งเราไม่สามารถที่จะแยกออกได้เลยบางทีแบบมีเพียงแค่แบบแผ่นหญ้าบางๆมาปิดเนี่ยเราก็แทบจะแยกไม่ออกจากแบบเลยแต่โลกทะเลทรายเนี่ยให้น้องๆบินมาเช็คไอ้ตรงพวกที่เขาเป็นก่อสร้างมีทางเข้าประตูอย่างเงี้ยก่อนเลยแล้วจะได้รู้ว่าในนั้นมีกล่องหรือเปล่าแล้วก็เจอกับกล่องอีกกล่องนึงคือตอนนี้พี่เดฟบินมาเนี่ยพี่เดฟยังไม่เจอกล่องทองเลยกล่องทองมันอยู่ตรงไหนกันเนี่ยฮะเจอกล่องแบบ silver ด้วยน้องๆโอ้โอเคนะ happy ชะแวบโอ้โห เฮ้ยนี่ฟาร์มอยู่นี่คือจะได้เป็นหมื่นๆเหรียญแล้วนะน้องๆนี่พี่เดฟบินเช็คไอ้ตรงพวกนี้ก่อนเลยฮะป๊าบปุ๊บเปิดเข้าไปโอ้โหแล้วก็เจอกล่องระดับบรอนซ์อีกแล้วป๊าบพ่นไปเปิดมาโอ้ยนี่บินอยู่นี่คือฟาร์มน้ำยาได้ไม่รู้กี่ขวดแล้วนะทุกคนไปยังโลกถัดไปกันเลยโลกแฟนตาซีว้าว fantasy world มายังโลกต่อไปกันเลยครับผมน้องๆพี่เนมขอลองมาไปเจ้าพวกต้นไม้พวกนี้หน่อยดีกว่านะครับผมทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะโอ้โหแล้วพอยืนเผาต้นไม้อยู่เราเจอทางเข้าลับเลยคนดูนี่คือพี่เนมมีความรู้สึกว่าต่อต้นเนี่ยเราฟาร์มผลไม้เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะน้องๆเข้ามานี่ไงเจอเหรียญอีก25เหรียญแล้วก็มี XP ด้วยน้องๆโอ้โหได้เนื้อด้วยนี่คือฉันฟาร์มเนื้อแบบไปในตัวจากการหากล่องสมบัติเลยเหรอเนี่ยว้าวดีเหมือนกันนะไปครับผมทีนี้ไปโซนอื่นกันบ้างมีถ้ำลับอีกไหมนานๆมีแผ่นหินอยู่ตรงนี้ทุกคนทางเข้าลับป่ะไม่ใช่แฮะมีป่ะเนี่ยใช่เลยทุกคนเจอละอีกทางหนึ่งครับผมทุกคนหินดูสีไม่กลืนกับหินข้างนอกแน่นอนทางเข้าแน่นอนเข้าไป ขอให้เจอกับกล่องทองบ้างและก็ยังไม่เจอยังเจอเป็นกล่องบอลอยู่ครับผมทุกคนนี่ทุกคนลองนับดูนะทุกคนว่าระหว่างที่เราตามหากล่องสมบัติกันอยู่เนี่ยในแต่ละวันนะครับผมเราได้น้ำยากันไปกี่ขวดแล้วนะก็โอเคแล้วนะวันหนึ่งนี่คุณอาจจะฟาร์มกันได้แบบค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอควรเลยนะครับผมทางนี้ด้วยป่ะมีไหมไม่ใช่ฮะโอเคหินหน้าตาแบบนี้ถือไม่น่าใช่นะโอเคเราลองไปยังโลกต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมคุณดูนั่นก็คือโลก Wasteland หรือโลกพิษกันนั่นเองนะน้องๆเอาละโลกนี้พี่เดฟบอกว่าโลกนี้ไม่มีต้นไม้เยอะเหมือนกันกับโลกที่แล้วนะครับทุกคนคิดว่าน่าจะหาง่ายขึ้นจริงหรือเปล่าไม่รู้ต้องมาลองดูกันนะฮะแล้วเหมือนเหรียญเนี่ยจะกระจายเกิดตาม map ด้วยอ้าวพอบินแล้วก็เจอแล้วฮะทางเข้ารับแกอยู่นี่สินะพ่นไปเลยพวกมาข้างในมาขอกล่องทองหน่อยสักกล่องมีไหมโอ้นี่ไงมาเจอกับกล่องจริงๆด้วยครับผมระดับบอสอีกแล้วกล่องทองมาอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยฮะฉันจะไปหากล่องทองยังไม่เจอเลยคุณดูมีใครที่บอกว่าเจอกล่องทองบ้างแล้วนะครับเม้นบอกกันบ้างนะฮะทุกคนเพราะตอนนี้ตั้งแต่พี่เดฟรีวิวมาเนี่ยยังไม่เจอกล่องทองเลยอ้าวทุกคนคือตอนนี้หลังจากที่พี่เดฟลองบินหาสักพักหนึ่งเลยครับเหมือนพี่เดฟจะเจอเพียงแค่จุดเดียวเลยจะแป๊บๆนี่ไงอีกจุดหนึ่งมาอยู่นี่อุ้ยมาแอบซ่อนตรงนี้นี่เองแหม สีเสนียนเลยนะเดี๋ยวสีเข้าไปโอ้เจอเหรียญใหญ่2เหรียญฮะและก็เจอกับกล่องอีกกล่องครับผมนวลนี่แล้วก็ได้มาแล้วอีกหนึ่งกล่องเย่สบายใจแล้วนึกว่าจะไม่เจอจุดที่2แล้วทุกคนอ่ะเราไปยังโลกสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนโลกนี้น่าจะเหมาะกับการฟาร์มมากที่สุดแล้วสำหรับโลกนี้โลกดึกดำบรรพ์นั่นเองน้องๆลองหากันดีกว่าว่ากล่องสมบัตินะครับผมในโลกประวัติศาสตร์นี้จะไปอยู่ตรงไหนได้บ้าง โอ้โอเจอแล้วคนดู ทางเข้าถ้ำลับนะครับผมในโลกประวัติศาสตร์ทุกคนโอ้โห เอาซะเนียนเลยแต่ประตูทางเข้าเนี่ยทุกคนสังเกตดีๆจะคล้ายกันกับทางเข้าของโลก grassland หรือโลกหญ้าที่โลก2เลยนะครับน้องๆก็คือเป็นแผ่นหญ้าบางๆนะครับผมมาปิดทางเข้าอย่างเงี้ยอ่ะเข้าไปโอ้โห เจอกับกล่องเงินแล้วบ้าบว้าวและข้างในก็มี EXP ให้เก็บอีกนะครับสองอันเลยทุกคนน้องๆก็เรียกง่ายว่าหลังจากนี้นี่คือน่าจะฟาร์มเลเวลกันง่ายขึ้นแล้วแหละทุกคนจากที่ดูนะแล้วก็ได้ผจญภัยกันไปด้วยนะครับผมและแล้วไม่เจอถ้ำลับแต่เรามาเจอกล่องสมบัติอีกกล่องหนึ่งอยู่ตรงนี้แทนทุกคนไหนๆก็ไหนๆจัดการมอนไปด้วยเลยแล้วกันแวบโอ้วันนี้ได้ EXP มาถึง500กว่าเลยทุกคนก็คือเรียกง่ายว่าระบบใหม่นะครับผมนอกจากที่เราจะสามารถ บินหาเก็บไอ้เจ้าพวกดาว EXP ตาม map ได้แล้วถูกต้องไหมครับน้องๆเรายังสามารถที่จะฟาร์มเลเวลมังกรได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับผมเพราะว่ามอนเนี่ยรู้สึกจะมีการปรับที่เป็นค่า EXP ที่ได้รับเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงขึ้นละได้ทีละ500นะโอเคทุกคนนี่ก็คือเป็นอัปเดตนะครับผมใน map Dragon Adventure ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับผมน้องๆก็ไม่รู้ว่าจะถูกครบถ้วนหรือผิดพลาดตรงไหนบ้างนะครับผมหลักๆก็คือนะตอนเนี้ยจุดเกิดสมบัติเนี่ยไม่รู้ว่ามีจุดไหนบ้างนะครับผมซึ่งพี่เดฟตอนแรกก็นึกว่าจะมีเพียงแค่ location เดียวแต่รู้สึกว่ามันจะเยอะมากๆนะครับผมเดี๋ยวไว้เราค่อยหาเป็นคลิปรวมสรุปอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าจุดเกิดของกล่องสมบัติเนี่ยจะอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสพี่เดฟจะลองทำนะครับเอาละครับผมทุกคนก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมเราก็มีกิจกรรมดีๆนะครับผมก็คือเราจะมีการแจกเจ้ามังกรซีซั่น27นะครับผมหรือเจ้าตัว Astra Acis นะครับผมหรือตัวที่อยู่ข้างหลังพี่เดฟนะฮะน้องๆโดยครั้งนี้นะครับผมเราจะแจกให้นะครับเม้นบอกกันหน่อยนะครับผมว่าถ้าสมมตินะครับผมให้เราเลือกมังกรตัวใดตัวหนึ่งในเกมนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของเราในชีวิตจริงได้น้องๆจะเลือกมังกรตัวไหนนะครับพิมพ์ชื่อมังกรตัวนั้นมานะครับพร้อมกับบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมต้องเป็นตัวนั้นนะครับเม้นไหนที่รู้สึกถูกใจนะครับผมมาที่สุดเอาไปเลยเจ้าตัว Astra Acis นะครับผมหรือไอ้เจ้าตัวมังกรซีซั่น27ตัวที่อยู่ข้างหลังพี่เดฟไปเลยนะครับวันนี้พี่เดฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์แล้วก็กดใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ครับผมทุกคนบ๊ายบายไปเลยเจ้าชูกา